ค่ะ เข็มทิศที่เราได้รู้จักกันไปในเบื้องต้นแล้วก็คือเข็มทิศ silva นั้น มีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง เราไปรู้จักกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเข็มทิศ silva ประกอบไปด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ 12 ส่วนด้วยกันนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนที่ 1 ได้แก่มาตราส่วนที่เป็นนิ้วและเป็นเซนติเมตร ส่วนที่ 2 เราเรียกว่าแผ่นฐานที่ทำด้วยพลาสติก จะมีลักษณะแข็งโปร่งใส ส่วนที่ 3 คือตัวอักษร N ซึ่งอยู่บนหน้าปัดของตัวเรือนเข็มทิศ ส่วนที่ 4 นะคะ ได้แก่เข็มแม่เหล็กสีแดงจะชี้ไปทางทิศเหนือแม่เหล็กเสมอ ส่วนที่ 5 ตัวเรือนเข็มทิศ ซึ่งตัวเรือนเข็มทิศนี้จะหมุนไปมาได้ ส่วนที่ 6 เราเรียกว่าลูกศรชี้ทิศทาง ส่วนที่ 7 เราเรียกว่าเลนส์ขยาย ส่วนที่ 8 ขีดตำแหน่งสำหรับตั้งมุมและอ่านค่ามุม ส่วนที่ 9 เราเรียกว่าลูกศรบังคับทิศเหนือ อยู่ใต้เข็มแม่เหล็ก ส่วนที่ 10 ได้แก่กรอบหน้าปัดตัวเรือนเข็มทิศแบ่งมุมออกเป็น 360 องศา ส่วนที่ 11 จะเป็นขีดเล็กๆ ซึ่งในแต่ละช่องจะมี 2 องศา และส่วนที่ 12 ได้แก่รูสำหรับร้อยเชือกค่ะ และนี่คือส่วนประกอบของเข็มทิศ silva ทั้งหมด 12 อย่างด้วยกันค่ะ